เป็น combo ที่แก้ฮีโร่ทุกตัวในเกม ไม่ว่าฮีโร่จะเป็นตัวโกงขนาดไหน มันก็จะไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้นะ ชึบ ไอเจเออไกลไปโอ้ย น้องมัน โอ้โห เชี่ยมกดล้างแล้วมึงไม่วางให้มันในบ่อแล้วเดี๋ยวมันก็เดินออกหรอก ไอเป็นชอบวางข้างนอกบ่อมึงไม่วางในบ่อวะฮะเป็นอะไรฮะ ดูกูต่อยเลยดูกูต่อยเลย พี่จะกดให้ทันละกันนะ โอ้แต่ตัวจับยากอยู่นะเนี่ยจะจับใครวะเนี่ยกาลีก็ไกล hayate ก็พิวอ่ะ เวทเวทน้อง เวทเวทไม่สนใจอ้าวมันกด ยูนิตไปแล้วทำไมก็ไม่รู้ alright ปึ๊บ alright <laughs> คอมโบคอมจอย หลุมหลุมหลุมอะไร จะรีบกลับไปไหนล่ะเออ ปึ๊บ น้องกลับบ้านดีปึ๊บ ไอหานี่มันตายง่ายเกินไปว่ะ ผมว่าวีโร่ง่ายวีโร่ดีกว่า กลับไปเลยกลับไปเลย ดูพี่ด้วยน้องดูพี่ด้วยน้อง อึ๊บอึ๊บ อาจารย์ตัวเอง <laughs> หายวับโอ้โห ร้องไงร้อง ร้อง ไม่ไหว ตกใจ ร้องร้องไง อืม ปึ๊บ จับธรรมดาละกันครับผม ถูครับ ถูครับ ถูครับถูครับ บิดมาน้องมันจะฟิกเกอร์ปึ๊บพี่วิ่งตาม กดฟอสไว้แล้วตี ตีตีครับผมตีตีครับผม ไปน้องกลับบ้านไป น่าจะได้อยู่ตัวนี้เดี๋ยวมันต้องมาว่าไฟละ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยน้องเอ้าไอ้เหี้ยติไม่มีเหรอ โอ้โห เกอร์เลย เมื่อกี้อะไรอ่ะ เอ้าก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวมันต้องมาเอาบัฟฟ้าอยู่แล้ว กลับบ้านไปน้อง น่าจะได้โตโร่น้อง <laughs> เรียบร้อย พี่ต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองหน่อยหนึ่ง อยากจับตัวบางๆบ้างว่ะแต่มันน่าจะยากว่ะ พี่ว่าน่าจะยากไปหน่อยนะ น่าจะทันในนี่กลับมานะวิโร่อะวิโร่น่าจะกลับมา ได้นะน้อง พี่จะเอาโหเฮียรีบกดจังอะ เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย อะไรอะเดี๋ยว เอางง เอางงแล้ว เอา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 ไม่ใช่แล้วผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมว่ามันต้องมีปัญหาแล้วผมต้องเล่นดีๆหน่อยแล้ว จะแพ้แล้วเนี่ย พี่มาหาวีโร่แล้ว โอ้ย จึ๊บ ไอเจเออไกลไปโอ้ย น้องมัน โอ้โห มองเลยมองเลยมีปะทะแน่นอนมองมอง มองรอมองรอเดี๋ยวพี่บอก แม่งกดก่อนอีกแล้ว ปึ๊บ กูไปคนเดียวก็ได้เฮียไม่ต้องจับใครทั้งนั้นน่ะน้องดูด้วยสิว่ามันยังไม่ปะทะเลย <laughs> เออก็เดี๋ยวบอกเดี๋ยวกูจะบอกไงก็มึงก็กดเร็วจังเลยล่ะ อืมตีมันตีมันเออ เมื่อกี้บอกให้จ้องจ้องไม่ได้บอกให้กดเลยกูไม่ได้พูดสักคำ กดของมึงเอง เยคีฟตีมังกรด้วย เย็บ เดี๋ยวบอกบทปุ๊บกดเลยนะถ้ายังไม่บอกก็ ดูโอ้ยเชี่ยไม่มีคนมาช่วยตีเลยล่ะ ผมออกแทงมากไม่ได้เดี๋ยวจะฟาร์มไม่ได้ น้องน้องเห็นกาลีหรือเปล่า มันลึกว่ะ เฮ้ยโห น้องจ้องจ้องเอา อึ๊บ เชี่ยมกดล้างแล้วมึงไม่วางให้มันในบ่อแล้วเดี๋ยวมันก็เดินออกหรอกโอ้ย กูไม่ไหวแล้วนะทีมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะไอ้เจวิโร่เนี่ยเออได้ชัวร์ตัวเนี้ยมองมองเลยมองเลย บอกให้กดค่อยกดไม่ต้องรีบ เอา กดน้อง โอ้ยเหี้ยวิ่งหนี เออเนี่ยแค่นี้โถ จังหวะมันต้องดูกันด้วยนะ อยู่ไม่ไหวหรอกนะ
My heart beats for you.
ดูไว้ดูไว้ฮะ กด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  เหี้ยกูกลับก่อนแล้วฮึบ กลับไม่ทัน อ้าวอ้าว
Go somewhere far, far away.
เนี่ยซิลนี่มันผิวอะจับยากว่ะ เข้าไปก็จะจับได้แม่งก็กระโดดออกมาแล้ว น้องดูน้องดูดูดูฮึบ เอ้าเนี่ยมันโดนขัดเหรอ ล้างเหรอ มันไม่มามันเหมือนโดนโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮึบ ซิลมันแรงจังวะ โดนบั๊กปะเนี่ย พี่มาอยู่น้องพี่มาอยู่ ปั๊บ จึบจึบยิงมันยิงมันโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ช่วยด้วยเจ็บเจ็บ โจ๊กเกอร์ต้องตั้งใจมากกว่านี้นะครับโจ๊กเกอร์เออตั้งใจหน่อยนะตั้งใจหน่อยนะ โอ้ โหไอเชี่ยนี่เอาไปอีกแก มาดูกันว่าใครจะไวกว่ากันเฮ้ยรอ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 กูรอกูรอ
Love
กูไม่รีบกูไม่รีบลูอี้กูรอเจ็ดวิกูรอกูรอได้ลูอี้อุ้ย เฮ้ยกูรอไม่ได้แล้วกูต้องจับแล้ว <laughs> ไม่ไหวเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เอา โดนเหลี่ยมอีกแล้ววะ มันเอาไปก่อนวะ เราโดนหลอกให้โยกมาฝั่งนี้
I love your music, and I love you. All right.
น้องพี่จับโตโร่พี่ได้ห้าร้อย น้องน้องเร็วรีบกลับรีบกลับเร็ว ล้าง น้องบอกแค่ว่าจับโดนไม่ได้บอกว่าให้พามันกลับ
Love gives music its soul.
สวย โอเค ถูกปะน้องบอกว่าจับโตโร่ได้ให้ห้าร้อยห้าร้อยดาวก็มันโดนจับได้จริงๆจ้องเลยน้องจ้องเลยจ้องเลยกดอึ๊บอึ๊บฮะฮะเออฮะมันมันหายอะมันวาร์ปมันหายไปเลยฮึบมันหายอะน้องเอาใหม่รอนะน่าจะมีคนเดินเข้ามา กดเลยน้อง
I love your music,
อืมไม่เชื่อเอ้ยไม่
and I love you.
ไม่เข้า คนละทางไอ้เป็นชอบวางข้างนอกบ่อผมไม่วางในบ่อวะฮะเป็นอะไรฮะดูกูต่อยเลยเฮ้ยเอาแบบลงปุ๊บลงบ่อเลยอ่ะเออแบบไม่ต้องคุยให้เสียเวลารอดูรอดู
Our base tower is under attack.
มันไม่มีแล้วเฮ้ยน้องเร็วเร็วเร็วอึ๊บไม่ได้แล้ววะอึ๊บอึ๊บเฮียแม่งเกิดสามชีวิตไอ้เฮียนี่เกิดสามชีวิตสวยอึ๊บเฮ้ยอย่าโตโร่กลับรีบกลับเร็วๆกูจะจับมันอึ๊บเร็วๆเลยโอ้อันติอึ๊บน้องรอน้องรอน้องดูน้องดูน้องดูน้องกลับบ้านเร็ววาร์ปกลับบ้านไปกลับบ้านสิไอ้เหี้ยเอาทำไมไม่กลับบ้านอ่ะอึ๊บกลับเร็วกูต้องกลับด้วยเอากูกลับเดี๋ยวนี้กดอึ๊บเอ้ยมีลมตัวอื่นให้กูปะวะ
Far, far away.
ดันเวฟมันเอา dark ปะเนี่ย
You're the best!
ใครมี damage ช่วยๆกันเคลียร์หน่อยเว้ยโอ้โหกูเคลียร์ไม่ไหวเว้ยเฮ้ย
Love is music for your
เอาดิเอาดิกด ฮึบฮึบ เนี่ยหลุดอีกแล้วว่ะ อ๋อแต่เมื่อกี้มันกด cleansing ไอ้ไอ้นั่นกด เมื่อกี้ผมเห็นขึ้นสัญลักษณ์ cleansing อยู่ โซโล่มันกดล้างอีกแล้ว คิวคิวก่อนเออเราจะได้ dark รอบนี้คิวให้หมด เอาให้ตายนะผมดัน wave อยู่ โอเคสวยครับผม ไอเชี่ย damage ไม่มีใครมี damage ตี creep ให้กูหน่อย เฮ้ย ตีไม่เข้าเลย รอน้องดูดู ฮึบโอ้ย โอ้ย
The enemy Infinite Slayer is pushing.
<laughs> ไอ้เหี้ยพังหมด พังหมด พังหมดแล้ว
My heart
เมื่อกี้จับโดนแต่ว่ามัน
beats for you.
มันไอเนี่ย มันกดเอ้ยมันตายเมื่อกี้มันตายครับ ไม่เป็นไรถือว่าต่อให้ตัวนี้
Love gives music its soul.
โอ้ยเคลียร์ไม่เข้า โอ้ยใครก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยใครก็ได้สักคนนึงอะใครก็ได้ <laughs> กูก็อยากจบอยู่มันจบได้ไหมเล่าเนี่ยไอ้ warp กลับบ้านเถอะกูก็กลับบ้านไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อน warp ให้กูหน่อย โอเคเออ เอ๊ ใช่ฮะเมื่อกี้จับได้ตัวเดียวผมเหลี่ยมนะ <laughs> ออกคนหนึ่งพันดาวด้วยครับผมเหลี่ยมไม่เฉยครับ
And
มันจะมีเวลาสับของสี่ชิ้นไป กูชอบจังเลยบอกให้จบ มึงคิดว่ากูจบได้ไหมล่ะ คือถ้าคิกซี่กับโจ๊กเกอร์ยังตายทุกไฟอย่างเงี้ยมันจบไม่ได้หรอก โจ๊กเกอร์ต้องรอดโจ๊กเกอร์เป็นตัวจบบ้านน่ะ
Love is music for your heart.
ฮึบ โอเค โอ้โหไม่เดี๋ยวก็จับได้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเดียวเออ กูจะจบไม่จบไม่ได้อยู่กับกูอยู่กับพวกมึงเนี่ย โจ๊กเกอร์อย่าตายดิกูเคลียร์ creep ไม่ได้เออเนี่ยไปไปไป โอ้ยอุ้ยเปิดสวยน้องลูอี้ดู อึ๊บลูอี้ดูพี่หน่อยอึ๊บ warp กลับบ้านดู warp กลับบ้านไปดิน้อง แล้วไอ้พวกตัว damage มันไม่ตามตามกันมาเลยวะ
I love your music.
น้องดูพี่กดกดน้องกดกดกด
I
ปึ๊บ ปั๊บมาแล้ว โอ้ยมันติดเขียวติดเขียวมันติดเขียวไอ้ยมันติดเขียวโอ้เขียวไม่เอาไปสองดอก Dark Slayer เกิดครับผมดัน wave เรามาแล้ว เราต้องได้ Dark สักรอบหนึ่งเร็วเร็วโจ๊กเกอร์วิ่งเร็วเคลียร์ให้เสร็จแล้วลงมา คิกซี่ยืนอยู่ตรงแถวฟ้าดักอยู่แถวฟ้าครับผม เออตอดไปตอด เดี๋ยวโดนแย่งอีกป่ะเนี่ย โจ๊กเกอร์ยืนตรงที่เดียวกับคิกซี่อะโจ๊กเกอร์ยืนใกล้ๆกัน ฮึบ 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 เฮ้ยเชี่ยเกือบ หุ้ยปล่อยกลางปล่อยกลางเราคนเยอะกว่า ตายอยู่ เฮ้ยไม่ตายหรอ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ เออต้องอย่างนั้นดิน้อง ปวด โอเคแข็งแข็งแข็งอยู่แต่ตาย คุณนายบิดมั้งช็อตสุดท้าย ฮึบพี่ไล่อยู่ครับน้องจับ อุ้ยมันหลบตีป้อม โอเคเนี่ยเนี่ย ถ้าทีมไม่โยนนะมันจบได้ แล้วก็ skill สองกาลีล้างไม่ได้ไอ้เหี้ยล้างได้ก็เหี้ยแล้ว ยังไง อืม โคตรเอา เอ็ม วี พี ด้วย เฮ้ยแต่ไอ้โลมตัวนี้จังหวะมันไม่ได้เลยครับ Dark Slayer ลากไม่ได้จะหนูนะครับผม เติมเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมากกว่า เจ็ด ปี รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านเปิดบริการให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุด ใครสนใจ ทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ แอดไลน์ PowerPay มีแอดด้วยนะ